Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้พบกับพี่น้ำเพชร วันเช้านี้พี่น้ำเพชรจะพาทุกคนไปทำ breakfast กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ วันนี้เราก็จะมาปิ้งขนมปังนะคะ ปิ้งในเตาอบเนาะ จะสะดวกมาก นะวางลงไปเลย เอาสักเกรียมๆหน่อยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาทอดไข่กันดีกว่าค่ะ น้ำมันนะ เปิดเตา วันนี้เราจะทอดไข่ดาวกัน เอาให้ขาวๆนะคะ ขาวแล้วขาวแล้ว เช้าๆนะคะ ก็ต้องหาอะไรกินที่อร่อยๆ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็นขนมปังปิ้ง ไข่ดาว แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอก ไส้กรอก น่า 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 มาแล้ว มาแล้ว ไข่มาแล้ว หอมมากเลย เขาเริ่มขาวแล้วค่ะ ทีนี้มันก็จะต้องไม่สุกนะคะ ต้อง ให้มันเป็นขาวๆเฉยๆ เพราะว่าถ้าสุกเกินมันก็จะเป็น ไข่ดาวไม่ใช่ In the morning ไม่ได้แล้ว แต่ว่าทีนี้ สุกนะคะ ชอบสุก แล้วก็พี่น้ำเพชรก็จะทำแบบสุกหน่อย เขาบอกว่าอาหารเช้าค่ะ เป็นอาหารมื้อที่สำคัญนะคะ ทุกคนก็ต้องรับประทานอาหารเช้าเนาะ เพื่อสุขภาพมีแรงในทั้งวันในการกิจทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อืม แต่พี่น้ำเพชรชอบไข่ ไข่แดงสุก ถ้าไข่แดงไม่สุกจะ สุกหรือยังเอ่ย ช่วยกันดูหน่อย จืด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  สุกหรือยัง สุกหรือยัง อ่า สุกแล้ว เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา ดูขั้นตอนต่อมาดูขนมปังนะคะ ขนมปังของเราสุกแล้ว นี่โอ้โห หน้าตา น่ารับประทานเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามันขึ้น กรอบเลยค่ะ กรอบกรอบนะคะ ก็มาใส่จานไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็เหลือไส้กรอกค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นไส้กรอกแล้วก็ ไปอุ่นไส้กรอกก่อนนะคะ มาดูไส้กรอกของเราค่ะ ไส้กรอกของเราสุกแล้วนะคะ ว้าว มาดูไส้กรอกของเรากันดีกว่าค่ะ โอ้ ไส้กรอกของเราสุกแล้ว เป็นไส้กรอกชีสด้วยนะคะ แล้วเราก็มีเปาลูกหนึ่งค่ะ เอาละเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะ ไปที่โต๊ะกินข้าวค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ breakfast ฉบับง่ายๆนะคะ สไตล์พี่น้ำเพชรนะคะ แล้วไว้มาติดตามกันค่ะว่าคราวหน้านะคะ เราจะนำเมนูอะไรมาฝากทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย